ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสวีเดนและนอร์เวย์เนี่ยเขาขิงกันไหมขิงเรื่องอะไร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนอร์เวย์ต้องการที่จะออกไปสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในทะเล แต่ตอนนั้นมันต้องใช้งบเยอะก็เลยมาชวนเพื่อนบ้านอย่างสวีเดนว่าเรามาลงขันกันไหมไปสำรวจด้วยกัน แต่ประเทศสวีเดนตอบปฏิเสธไปค่ะ บอกว่าเธอไปเถอะฉันไม่ไปหรอก นอร์เวย์ก็ไม่ละความพยายามค่ะ เขาก็ออกไปสำรวจทะเลจนเจอแหล่งน้ำมัน และทำให้นอร์เวย์ติด top 10 ประเทศที่รวยที่สุดในโลก และนั่นก็เป็นที่มาของคลิปนี้ ในคลิปเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสวีเดนกับนอร์เวย์ ซึ่งทั้งสองทีมก็ร้องเพลงใส่กันไปใส่กันมา แต่เนื้อหาของเพลงทางฝั่งนอร์เวย์นั้น แปลเป็นไทยได้ว่าเราสามารถซื้อสวีเดนได้ทั้งประเทศเลยนะ ถ้าเราต้องการ แล้วบางทีคนนอร์เวย์ก็จะล้อสวีเดนว่าเออสวีเดนประเทศยากจนอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรเป็นการแค่แบบขิงกันขำๆของเพื่อนบ้าน ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาก็รักกันนั่นแหละ